สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจครัวเชฟหนุ่มภูไทนะครับวันนี้เราก็มาพบมาพ้อกันครับ เชฟหนุ่มภูไทนะครับคนเก่าคนเดิมนะครับสำหรับบรรยากาศมื้อนี้นะครับบรรยากาศยาม สายๆนะครับ ลมหนาวกำลังมานะครับกับเมืองนนท์บ้านหนุ่มภูไทก็ ยังหนาวครับ บรรยากาศทางอีสานทางภาคเหนือนี่คือสิหนาวคักหนาวแรงคักครับก็ระวังนะครับสุขภาพกันด้วยครับยามหนาวช่วงนี้นะครับก็ระวังหวัดระวังไอกันเนี่ยนะครับ นี่ครับวันนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนู แมงตับเต่านี่ นะครับ ป่นแมงตับเต่าครับ เมนูป่นแมงตับเต่านี่รับรองว่า นะครับเด็ดแน่นอนครับ แมงตับเต่าอันนี้ ซื้อมาจากร้าน แมลงทอดแมงทอดครับ เอาลองมากินเบิ่งแล้วมัน ก็เลยคิดฮอดเมนูป่นแมงตับเต่าสมัยยังน้อยครับแซ่บนะครับ แมงตับเต่านี่ครับนะครับพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ นะครับมันจะเป็น แมงปีกแข็งนะครับ เราต้องเอา ปีกมันออกซะก่อนครับมันแข็งครับ ชิมให้เบิ่งก่อน นี่ครับเด็ดออกครับ เด็ดออกแบบนี้ครับ เด็ดออกแบบนี้ครับนี่เราก็ อันนี้มันเป็นแมงที่ ซื้อมาจากร้านแมลงทอดนะครับนี่มันแมงสดนะครับ มันก็จะมีรสชาติพวก ที่เพิ่นปรุงมาแล้วนะครับ แต่ว่าหนุ่มภูไทก็สิเอามาปรุงมือครับให้เป็นป่นแมงตับเต่าครับ เดี๋ยวสิเป็นเลยครับไปลุยกันเลยครับ ก่อนที่เราสิไป ลงมือตำกันนะครับเราก็มาแนะนำเครื่องปรุงกันก่อนนะครับ เครื่องปรุงอย่างแรกก็คือวัตถุดิบอย่างแรกก็ต้องมีนะครับแมงตับเต่านี่แหละครับ แมงตับเต่า ถ้าเป็นแมงตับเต่าสดมันก็จะดีครับแต่วันนี้มันหาไม่ได้เนาะ ก็ซื้อแมงทอดมาก็เลยคิดเห็นเมนูก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ต่อไปก็สิมี พริกเผาครับกระเทียมเผาแล้วก็หอมแดงเผาอันนี้ครับ หนุ่มผู้ไทยก็เผามาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มี มะเกาะครับมะกอกครับมะกอกสุกมะกอกป่านะยามหนาวยามนี้ครับมะกอกลายครับมะเกาะลาย นะครับ เอาไว้เสิร์ฟตำบักหุ่งก็ได้ครับแซ่บครับลาบเป็ดลาบไก่เสิร์ฟได้หมดครับแซ่บดีนะครับ ต่อไปก็มีนี่ครับต้นหอมครับ ผักหอมบูครับ มี ข้าวคั่วครับ ภาษาผู้ไทยว่าบ้านเขา บ้านผู้ไทยว่าข้าวไหม้ว่าซั่นครับ นี่ ปลาร้าครับปลาแดะครับ แล้วก็มีน้ำปลาครับ แค่นี้แหละครับเครื่องปรุงนะครับง่ายๆครับ เอากะ มาลุยกันเลยครับ อย่างแรกเราก็มาตำพริกกันก่อนครับ ตำพริกหอมแดงกระเทียมครับตำให้มันละเอียดมันมุนซะก่อนนะครับ หอมแดงลงไปครับ ใส่หอมแดงไป ตำหอมแดงให้มันมุนครับให้มันละเอียดดีๆครับ มันจึงกินแซ่บ กระเทียมครับลงไปเลยกระเทียม ต่อไปเราก็จะมาแกะ นะครับแกะแมงตับเต่าอันนี้นะครับ เอาปีมันออกครับมันกินไม่ได้มันแข็งครับ เอาปีมันออกแบบนี้ครับ แล้วเราก็จะมาตำให้มันมุนครับนี่ แกะ ครับ ไปแกะกันเลยครับบัดนี้ แกะจนกว่าสิเบิดพุ่นละครับแกะทุกตัวครับ ใจเย็นครับแกะไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้ก็แกะแมงตับเต่านะครับ เสร็จแล้วก็มาตำกันต่อครับตำจนมุนเลยครับ ต้องตำให้หมุนนะครับเพราะว่ามันแข็งครับ ตัวแมงตับเต่ามันแข็ง ตำมุนดีแล้วก็เฮาก็จะมาปรุงครับต่อไปก็ เสิร์ฟมะกอกลงไปครับ มะกอกป่าครับ เพิ่มความ ส้มครับความเปรี้ยวนะครับ ต่อไปก็คือเป็น ซอยหอมลงไปครับอันนี้ ซอยหอมลงไปเลย ปรุงครับ เครื่องปรุงก็มีนี่แหละครับ เครื่องปรุงก็ต้องมีปลาร้าครับปลาร้า พอนะครับไม่ต้องเสียหลายนะครับมันจะเค็ม น้ำปลาจักหน่อยครับจักหน่อยพอแล้วครับ ถ้ามันจืดเราจึงเติมเอาครับ ข้าวคั่วครับ ตำเลยครับ เม็ดก้อนนี่ก็ตักทิ้มเลยครับ ซิมเบิ่งดูครับ <coughs> ซิมเบิ่งครับอันนี้ รสชาติจะเป็นอะไร พอดีเลยครับพอแล้ว ตักไปกินครับอันนี้ ตักไปลุยกัน ครับต่อไปก็ ได้เวลาชิมแล้วครับเฮาตำ ป่นตำป่น แมงตับเต่าครับ หรือว่าภาษาผู้ไทย บ้านผู้ไทยว่าแมงเก็ดเต่าครับ ป่นแมงตับเต่าหรือแมงเก็ดเต่าเรียบร้อยแล้วครับ ชิมเบิ่ง น่าทาน สุดยอดครับ ถึงสมัยตอนยังน้อยเลยครับ ไปหาแมงตับเต่าครับไปหาซ้อนนะครับ มาบัดนี้ได้เวลาชิมแล้วครับลุยครับ เฮาได้ข้าวเหนียวนึ่งมือๆร้อนๆครับ ครับ เป็นปั้นเลยครับ คุยเข้าไปนะครับ แซ่บครับ กินกับผักครับ คุยไปเลยครับนี่ ผักตามเข้าไปครับ มะเขือต้ม อันนี้น่าจะเป็นดอก ผักกาดนะครับ ยายข้างบ้านเพิ่นเอามาให้นะครับ จักมันกินเอาเลยครับผมก็ลองเอามากินสดเบิ่ง ผู้เริ่มรู้จักลองคอมเมนต์มาบอกนะครับ แต่น่าจะเป็นดอกผักกาด รสชาติมันก็จะเป็นแบบ เผ็ดๆจักหน่อย รสชาติมันคล้ายๆกับ วาซาบิครับ ประมาณนั้น อันนี้จะเป็นยอดมันปูครับ คุยเข้าไปเลยครับ มันเป็นเบอร์ขิง คุยไปเลยครับ ถั่วพูครับ ปลูกเองครับได้ฝักเดียว มันไม่ค่อยเป็นหมากครับ มีแต่ดอก ดอกมันหล่นเบิดครับ ถั่วพู บรรยากาศยามสายๆครับลมพัดเย็นๆครับ กินข้าวกลางสวนบรรยากาศดีครับ
โอ้นอ นางเอ๋ยรถของไผแล้วอีน้อย เจ้าง่อยขี่ไปนำเขา บ่แม่นไปดอกกินเมา ดอกคือเขาเอาไปห่าง เขาพาไปสิเลอบาง หรือไปทางห้องเปียวเปียวไปผู้เดียวตั้งแต่เจ้า หรือมีเพื่อนดอกผู้กอง
คันผู้ใดมักส้มๆนี่ครับ มะยมครับ ส้ม
แม่เอ
ส้มแห้งครับ
บ่ได้ไปตั้งแต่ก่อย ไปหลายคู่ดอกหลายคัน ผู้ไผมันแต่ลงเฮือน จังแต่กันไปคนเบื่อง ผู้หนึ่งไปกอง
ลองเอาผักคุยเบิ่งครับ
ผู้หนึ่งไปบังโคนน้อยจักเขาไปเฮ็ดหยังแน่ ลูกของแม่ได้นั่งท่าสถานที่
มันปูกับมัน
สะอ่อนแท้นา นางเอ๋ย นางเอ๋ยเขาไม่ใส่
เพิ่มความส้มจักหน่อยหนึ่งครับ
น้อยเขาไปใส่แน่ละน้อย เจ้านั่งอยู่เทิงสะพานอยู่กันนานปานใด
ส้มดี
หมู่จังมาอีนางน้อยบ่แม่นยอมให้เขาจอยบ่สู้แนวบอกแม่แน่สีน้ำไหมรักมันแท้สีน้ำไหม
จักว่าเพิ่นกินดิบหรือกินสุกเนี่ย
คันทำ
ต้องเอาไปลวกก่อนหรือบ่แต่ว่าหนุ่มผู้ไทยก็
แต่นา
เอามากินสดเลย มันเป็น จี๊ดๆดีครับ
บ่นอลูกของแม่บ่กล้า
เป็นเผ็ดๆคือวาซาบิ
ว่าแนวใด เขาจับมือนอนคือแขนกอดอีนางอยู่เดือนแจ้งเขาจูงแขนนั้นหลายครั้ง มาหาบังอยู่ในป่า
สำหรับ ป่นแมงขี้เต่าหรือว่าแมงตับเต่ามื้อนี้ครับรสชาติสุดยอดครับ สำหรับมื้อนี้ก็หนุ่มผู้ไทยก็คือสิได้อำลาพาจากพี่น้องกันไปแล้วนะครับ ฝากพี่น้องในเด้อนะครับ เพจครัวเชฟหนุ่มผู้ไทยครับแล้วก็ YouTube ช่องเชฟหนุ่มผู้ไทย Official นะครับก็ สิมีเมนูเด็ดๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันตลอดไปนะครับ พี่น้องให้กำลังใจหนุ่มผู้ไทยนะครับหนุ่มผู้ไทยก็เลยสิมีแฮงเอ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้เฮาก็คือสิได้ลากันไปก่อนนะครับ นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนะครับนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนนะครับช่วงปลายปีช่วงนี้ก็ พี่น้องก็คือสิมีข่าวดีนะครับสำหรับ พนักงานเอกชนก็คือสิมีข่าวดีน้องโบนัสเนาะเพิ่นก็สิได้ประกาศ ได้นะครับเป็น ผลตอบแทนให้พี่น้องที่ได้ทุ่มเทเฮ็ดงานให้กับบริษัทเพิ่นเนาะ นะครับขอให้พี่น้องโชคดีนะครับปีใหม่นะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ